สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทักทาย <coughs> มาจากเนเธอร์แลนด์จ้า พี่นุ่นอยู่เนเธอร์แลนด์ เพื่อนบางคนอาจจะรู้นะคะ พี่นุ่นอยู่เนเธอร์แลนด์ แต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่นุ่นอยู่ที่ไหนอยู่ที่เนเธอร์แลนด์จ้า วันนี้เป็นวันเสาร์จ้า วันเสาร์ไม่ได้ทำงาน ก็ ถือว่าพักผ่อนไปนะคะ พี่นุ่นขออนุญาตกินโยเกิร์ตไปด้วยนะ แล้วก็คุยไปด้วย คือจะมาเล่า ให้เพื่อนๆฟังนะคะ คือ มีการเถียงกันระหว่าง กลับไทยกับ คือจะไปเที่ยวนะคะ พี่นุ่นอยากกลับไปที่เมืองไทยเนาะ แฟนพี่นุ่นบอกว่าเมืองไทยเรื่องมาก เอกสาร อะไรของเขาเขาบอกว่า เขาไม่ชอบ ก็เลยโอเค ไปเที่ยวที่อื่นก็ได้ ก็เลยตกลงกันค่ะว่า จะไปเที่ยวประเทศแม็กซิโก <laughs> เมื่อวานพี่นุ่นก็ ไปจองตั๋วแล้วก็ booking ไปเลือกโรงแรมเรียบร้อยแล้วค่ะที่ประเทศเม็กซิโก ก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ก็ <coughs> ติดริมติดชายทะเลเลยค่ะ ก็บรรยากาศจะเป็นเหมือนเมืองไทยเลย คือเดือนหน้าจะเป็นอากาศแบบ30 องศานะคะ 25-30 องศา ก็อยากจะไปรับดวงอาทิตย์อยากไปรับแสงแดดจ้ะ แต่ที่นี่ก็เริ่มมีแดดแล้ว แต่มันก็ยังหนาวอยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็เข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วใบไม้เริ่มผลิแล้ว เพราะว่าหน้าหนาวใกล้จะสิ้นสุดแล้วค่ะ วันที่ 21 กุมภานี้หน้าหนาวก็สิ้นสุดของทางยุโรปแล้วค่ะ ก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิ แต่ฤดูใบไม้ผลิอุณหภูมิก็อยู่ในระหว่าง 16 ถึง 18 นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วแต่ประเทศนะ แต่ที่เนเธอร์แลนด์ก็จะประมาณนี้ค่ะ 10 14 15 16 18 องศา ก็ถ้าเป็น เดือนสิงหากรกฎาก็จะเป็น 20 up ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นฤดูร้อนของเขา อากาศก็จะดี แต่ตอนนี้ขอบินไปเที่ยวที่ประเทศเม็กซิโกก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเม็กซิโกเขาเป็นประเทศที่ มีทะเลคือหาดทรายของเขาจะสีขาวแล้วก็สวยน้ำใสมากเลยค่ะ เหมือนทางภาคใต้ของประเทศเราเลย คือมันสวยอะ่ะ ทุกคนไปก็บอกว่า คือทุกคนไปบอกว่าสวยอะค่ะ พี่นุ่นก็เลยอยากจะไป แต่แฟนพี่นุ่นไปมาแล้วจ้ะ แฟนพี่นุ่นไปมาสองรอบแล้วแต่พี่นุ่นไม่เคยไปก็เลยถือโอกาสโอเค ถ้าไม่กลับไทย ก็ไปเที่ยวที่นั่นก็ได้จ้ะ ก็รอให้สถานการณ์ที่เมืองไทยดีขึ้นก่อนก็แล้วกันเนาะคิดว่าคงจะเป็น สิ้นปีนี้ค่ะ หวังว่า คงจะไม่เรื่องเยอะเนาะเกี่ยวกับการตรวจโควิดการทำอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้มันง่ายกว่านี้อีกนิดนึงอะค่ะที่เมืองไทยก็คือ ที่ประเทศอื่นเขาก็เปิดแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะ อย่าง ประเทศสเปนพวกเนี้ยเขาก็ให้เรามีวัคซีนเสร็จ ก็ตรวจ test ไม่ติดแล้วก็เข้าไปได้เลย แต่เม็กซิโกนี่คือไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เขาเปิดเสรีเลย เพียงแต่ว่า ตอนที่กลับมาที่เนเธอร์แลนด์นะคะ พี่นุ่นต้องมาตรวจเชื้อค่ะว่าติดมาเข้ามาประเทศเขาไหมติดเข้ามาที่เนเธอร์แลนด์ไหมแค่นั้นเองค่ะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะได้ไปเที่ยวนะคะพักผ่อนหย่อนใจ ถ้าใครได้กลับประเทศไทยก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไปก็รออีกสักพักหนึ่งก็คิดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นค่ะ ก็เที่ยวทางยุโรปไปก่อนเนาะเพราะว่ายุโรปเขาเปิดส่วนมากเขาก็เปิดกันแล้วค่ะเขาจะไม่มีมาตรการอะไรที่ ยุ่งยาก แค่ตรวจแค่นั้นก็เข้ามาได้เลย ถ้าไม่ติดก็เข้ามาได้แค่นั้นเองจ้ะ ก็วันนี้นะคะ พี่นุ่นก็มาสวัสดีมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่นุ่นก็ไม่มีอะไรจ้ะ เป็นวันเสาร์เนาะอยากให้ทุกคนอยู่กับครอบครัวนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์มีความสุข แล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ